สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆนะครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันที่21นะครับผมมื้อนี้ก็มีแนวทางฮานอยมาฝากเพื่อนๆคือเก่านะครับผม ก็ มาเบิ่งผลประกอบการเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อวานนี้ฮานอย พิเศษ ให้เด่น6กับเด่น7ไปเนาะครับ ผลประกอบการก็มาออก74กับ09นะครับ09นี่มา เป็นเลขของปกติเนาะไปออกพิเศษนะครับบอกเขานะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับผม ปกติให้เด่น8กับเด่น9ก็มาออก64 65ทั้ง2สูตรนะครับผมตัวนี้ก็ขออภัยเพื่อนๆนะครับผมแนวทาง ว่าเขามื้อนี้มา คำนวณสูตรแก้มือใหม่ครับส่วน VIP เมื่อวานนี้ครับผม ให้ไป4ชุดนะครับเด่น7รอง6เนาะครับเนาะ หวยออก73นะครับผมเขาชุดเน้นพอดีครับ7กับเขานะครับผมเพื่อนๆ ก็ ถือว่า VIP แก้มือให้ได้นะครับผมผลประกอบการว่าเนาะ เลขหน่อยแต่ว่ากับเขาตัวเน้นพร้อมนะครับ ถ้ามีดวงร่วมกันกะเพื่อนๆกะสิมี แก้มือได้นะครับผมมื้อนี้ก็มาเบิ่ง เลขเด่นของมื้อนี้กันเลยครับมื้อนี้ เสาร์วันอาทิตย์ ที่21นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอย มื้อนี้นะครับเนาะ ก็ เด่นของพิเศษ มื้อนี้ก็เด่น7นะครับเพื่อนๆลอง8นะครับนี่ก็เด่นทั้ง2ตัวนะครับ ก็จับคู่มื้อนี้ก็สิมี37 38แล้วก็17 18นะครับเพื่อนๆแล้วก็86 87 96 97นะครับ เน้นหลัก7นะครับเพื่อนๆมื้อนี้ เน้น7รอง8นะครับตัวเน้นก็สิมี37นะครับ87นี่คือตัวเน้นนะครับที่เหลือเป็นตัวรองครับเพื่อนๆ ตรงใจค่อยจัดนะครับตัวไหน ตัวรองนะครับเดี๋ยวผมจับมาชุดเต็มทีบ่ทันได้ตัดนะครับแต่ว่าก็เน้นให้ตามสูตรคือเก่านะครับผมเพื่อน ส่วนปกติมื้อนี้ได้เด่น5กับ6นะครับผมนำห้อยเมื่อวานนี้นะครับผมก็มีจับคู่มื้อนี้ก็มี51 52นะครับ54แล้วก็61 62 64นะครับผม ก็มื้อนี้ก็สิเน้นหานะครับ สำหรับฮานอยปกติมื้อนี้เนาะ จริงๆก็มักทั้ง5ทั้ง6ครับเพื่อนๆสูตรมันมา ประมาณนี้นะครับเนาะส่วนไปเบิ่ง VIP กันต่อเลยครับ VIP ตัวเฮ็ดให้แก้มือได้เมื่อวานเนาะ VIP มื้อนี้ยังเด่น 6 กับ 7 นะครับเพื่อนๆจับคู่ก็มี 66 67 68 นะครับผมแล้วก็ 56 57 58 นะครับนี่เป็นชุดเต็มนะครับผมเพื่อนๆชุดที่ ทันตัดเนาะส่วนชุดเน้นก็มี3ชุดครับมื้อนี้สำหรับฮานอย VIP นะครับเนาะ ก็ ให้เพื่อนพิจารณาเบิ่งนะครับผมเพื่อนๆมัก ค่อยตามนะครับผมตรงใจค่อยจัดเนาะ แนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับผมเพื่อนๆก็ขออภัยหลายๆ ถ้าแนวทางมันหลุดนะครับผม ก็ คำนวณมาจาก ย้อนหลังเนาะ ก็อนาคตก็คอยลุ้นกันมือแรงไปนำกันครับเพื่อนๆก็ขอบคุณ หลายๆครับผมสำหรับมื้อนี้ที่ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับผมแนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะให้เพื่อนทุกท่านมีโชคมีลาภ กันทุกท่านนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กด แชร์ให้ช่องหน่อยๆในเด้อครับผมก็มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม